น้ำลำไย ของป้ายุ้ยจะเป็นลำไยจากลำไยอบแห้งนะคะ แล้วก็ เป็นการต้มที่เป็นสูตรที่เรากินกับน้ำแข็ง เพราะว่าจะมีความหวานพอสมควร แต่พอเรากินกับน้ำแข็งแล้วก็จะไม่ได้หวานมาก ซึ่ง วิธีการของป้ายุ้ยจะแบ่งเป็นสองส่วน ก็คือส่วนแรกก็คือเราจะเป็นลำไย อบแห้ง การดึงความหอมของลำไยอบแห้งออกมานะคะ เพราะว่าถ้าเราดึงความหอมออกมาไม่ได้เวลาเราต้มเนี่ย เราอาจจะต้องใช้เนื้อลำไยที่จำนวนเยอะ แล้วก็ ถ้ากลิ่นมันไม่ออกมาหอม เราจะเหมือนเรากิน เหมือนเราต้มน้ำตาลทรายกิน ซึ่ง วิธีการดึงความหอมของป้ายุ้ย นะคะ ป้ายุ้ยก็จะใช้แช่ลำไย อบแห้งนี่นะคะ ด้วย น้ำ ต้มเดือดจัด แช่ในภาชนะแล้วสำคัญสำคัญมากๆ คือต้องหาอะไรปิด ปิดภาชนะนะคะ เพื่อให้ความร้อนมันกักได้ทน เพื่อที่จะได้ดึงกลิ่น จะดึงทั้งกลิ่นและดึงทั้งสีออกมา ซึ่งถ้า อยากให้ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าทำตามวิธีของป้ายุ้ย พอเราแช่แล้วเนี่ยค่ะ ลองสังเกตว่าทั้งสี ทั้งกลิ่นเนี่ย สีเนี่ยจะออกมาเข้ม กลิ่นเนี่ยจะออกมา หอมมาก แล้วถ้าเรากินเนื้อลำไยจะนุ่ม แล้วเนื้อเนื้อลำไยก็จะจืดไปเลย นั่นหมายความว่าน้ำร้อนอ่ะ มันสามารถดึงทุกอย่างออกมาในเนื้อได้เกือบจะเกลี้ยงเลย แล้วพอส่วนที่สอง ป้ายุ้ยจะใส่ใบเตยนะคะ ใส่ใบเตยเพราะว่า ใบเตยที่เราใส่เนี่ย ป้ายุ้ยจะดึงความหอมออกมาก่อน โดยวิธีตามในคลิปนะคะ สำคัญขยี้ให้มัน แหลกให้มันช้ำ จะสังเกตเลยว่าผิวของใบเตยอ่ะมันจะเป็นออกมันๆ เขียวๆช้ำๆ นั่นคือเราพยายามที่จะให้น้ำมันหอมระเหยมันแตกออกมาได้ง่าย แล้ว เราจะต้องต้มในน้ำเดือดจัด ต้องน้ำเดือดจัดนะคะ ถ้าน้ำไม่เดือดจัด แล้วก็ไม่ปิดฝาเนี่ย กลิ่น กลิ่นของใบเตยก็จะไม่ได้ ซึ่งรายละเอียดการต้มน่ะ เพื่อนๆไปดูในคลิปนะคะ แต่ว่าจะบอกว่า น้ำใบเตยที่เราต้มแบบนี้มันเด่นยังไง คือมันจะมีความหอม และเวลาเรา กินแค่น้ำใบเตยอย่างเดียวเนี่ย เรารู้สึกเลยว่ามันหอม มันชุ่มคอ มันหอมในลำคอ มันได้กลิ่นหอมในลำคอ ซึ่งพอเราอะมาต้มรวมกันอะ เราจะได้น้ำ น้ำลำไยที่มีกลิ่นหอมของลำไยนะคะ มัน มันจะไม่ออกกลิ่นหอมของใบเตย แต่เราแต่เราจะรู้สึกว่ากลิ่นหอมอะ มันหอม มันหอมละมุน มันหอมอบอวล แล้วยิ่งเวลาเรากินใส่น้ำแข็งกินอากาศร้อนๆเนี่ย เรากินอะ เราจะรู้สึกเลยว่า มันหอม เราอมเราค่อยๆกลืนลงไปเนี่ย จะรู้สึกเลยว่ามันหอมมันหอมชื่นใจแหละแล้วมัน ขณะที่เราอมที่เรากลืนเนี่ย มันได้ความหอมในลำคอ ป้ายุ้ยก็พูดมากแล้วอ่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เราต้มน้ำลำไยในสัดส่วน น้ำ แปด ลิตรนะคะ แล้วใช้ ใบเตยหอม สิบถึงสิบห้า ใบ แล้วถ้ามีรากลำต้นอย่างเงี้ยเราใส่ไปด้วยนะคะ เพราะว่า มีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจนะคะ เราใส่ลำไยอบแห้ง หนึ่งร้อย กรัม แล้วใส่น้ำตาลกรวด หนึ่งถุง หนึ่งถุงเนี่ยเขาก็จะ ห้าร้อย กรัมนะคะ แล้วใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง หรือน้ำตาลทรายไม่ขัดสี แปดร้อย กรัม ยิ่งสีน้ำตาลเข้ม ยิ่งมากเนี่ย ยิ่งหอมนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราแช่ลำไยก่อน โดยเราต้มน้ำให้เดือดจัด แล้วก็แช่ลำไย เราใส่น้ำให้ท่วมพอสมควร เพราะว่าเนื้อลำไยอ่ะจะพองขึ้นมาอีก แล้วสำคัญนะคะ เราต้องหาอะไรปิดกะละมังเอาไว้อบความร้อนเอาไว้นะคะ อย่างต่ำ หนึ่งชั่วโมงค่ะ ต่อมาเนี่ยเราจะเตรียมต้มน้ำใบเตย โดยเราจะเอาใบเตยเนี่ยมาขยี้ขยำให้ช้ำ อย่างนี้นะคะ ขยี้ให้ทั่วทั้งใบเลยค่ะ เราตั้งน้ำแปดลิตรต้มให้เดือด แล้วก็ใส่ใบเตยลงไป เราต้องต้มด้วยไฟแรงตลอดนะคะ ปิดฝาแล้วก็ต้มด้วยไฟแรงตลอด ช่วงแรกๆมันจะมีกลิ่นเหม็นเขียว พอสักพักหนึ่งเราจะได้กลิ่นหอมของใบเตย พอเราได้กลิ่นหอมของใบเตยเราก็ปิดเตา แล้วก็ช้อนเอาใบออกนะคะ น้ำใบเตยหอมได้ที่แล้วเรา ปิดไฟแล้วก็ช้อนเอาใบเตยออกนะคะ พอครบเวลาแล้ว เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้กลิ่นหอมฉุยเลยค่ะ แล้วก็สังเกตว่าเนื้อลำไยพองขึ้น แล้วก็ได้สีน้ำตาล เข้ม คือเราใช้น้ำร้อนน่ะมันจะดึงทั้งสีและกลิ่นออกมา แล้วเดี๋ยวเราจะไปต้มรวมกับน้ำใบเตยนะคะ เรามาเทรวมกับน้ำใบเตย ใส่น้ำตาลกรวดน้ำตาลทรายลงไป แล้วต้มให้น้ำตาลละลายและเดือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็เบาไฟนะคะ ต้มด้วยไฟอ่อนต่ออีกสักสิบนาทีค่ะ พอต้มเสร็จแล้วป้ายุ้ยจะกรองเอาผงที่ติดกับเนื้อลำไยออกนะคะ เพราะว่า เนื้อลำไยพอเราต้มมันลอยเนี่ยเศษผงมันก็ จะจมลงข้างล่าง ก็จะช้อนเนื้อเก็บไว้ต่างหากก่อน แล้วก็เอาน้ำเนี่ย กรองผ่านผ้าขาวบาง เราทบผ้าขาวบาง หลายๆชั้น กรองเอาพวกผงตะกอนออก แล้วป้ายุ้ยก็จะเอาไปต้ม เอาเนื้อกับน้ำเนี่ยค่ะ ต้มรวมกันให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าผ้าขาวบางเนี่ยป้ายุ้ยจะมีความรู้สึกว่าให้เราซักสะอาดยังไง มันเวลาเราใช้เนี่ย แต่ละครั้งเนี่ย มันก็อาจจะมีเศษอาหารน่ะอุดตามใยผ้า ป้ายุ้ยก็จะเอาไปจบที่ความร้อนผ่านที่ความร้อน อีกทีหนึ่งนะคะ เคล็ดลับนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องอร่อยไม่เกรงใจกับป้ายุ้ย แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ